Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ I don't know what I feel Oh why มาทำให้ฉันไม่ปกติโลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ได้คบกันนี่
ถ้าอย่างนั้นก็
พี่
ไปดิ
ได้
อุ้ย
ขอโทษขอโทษ
ตายตาย
การนี้การ
ปิดได้ไหม
ปิดดำให้หมดปิดดำให้หมด
แล้วชาร์กฝากแป๊บนึงพี่ผมชุบชาลิฟอยู่
รีเพื่อนด้วย อากูจะตาย
เฮ้ย
รีเพื่อนให้หน่อย รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน มีที่ชุบกันไหมเนี่ย
ตาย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 
ถอยถอยระวัง ระวังนะ
อื้อหือ
ใจเย็นใจเย็น
แต่
ดูเพื่อนนะรีเพื่อนให้หมดนะดูเพื่อนด้วย จะหมดแล้ว
หน่อยชุบหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อยเนี่ย เอาความชุบดิ
ออกดิออกออก
เฮ้ยผมกดเอาอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นอีกแล้วอ่ะมันกดพันยากดเอาอาวุธไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือคนเดียว
นัวไปหมดเพื่อนเอ้ย
ใครอุ้มกู
นัวเลยนัวเลยลูกค้าเนาะ นัวเลย เออ เอาดิ พี่เขาดิ
อื้อหือ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
กลางคืนไม่รู้กี่ครั้งนอนดูแต่แชทเดิมๆมันจอซ้ำๆวันนี้แค่ขอได้คุยกับเธออะไรก็ยอมทั้งนั้น I promise not to cry แต่ว่ามันร้องไม่ยั้ง Oh.